ท่องเที่ยวหมองหนึ่งของเมืองอุบลราชธานี เป็นดอกทานตะวันสามีของคุณแม่เดินไปหนูเพื่อพาไปมาชม งามบ่พ่อมึงงามบ่
งามงาม
เบิ่งแน่ผุนเนาะตะเว้นมันกำลังสิตกดอกทานตะวันงามงามแหล่งท่องเที่ยวจังหวัดอุบลราชธานีพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ โอ้ยมางามน้ำกันแน่พี่น้อง นั่นลูกสาวคุณแม่พรแสวงยางมาทางพุ่นคุณแม่ มาจาก อันว่าอันเมืองอุบลราชธานีนั่งแท็กซี่มาวังหันค่าแท็กซี่ร้อย หกสิบบาทพี่น้อง ผลงามยังวะ เอามารีวิวให้เบิ่ง งามบ่พี่น้องงามบ่เรื่องแอมแฮม